สวัสดีครับพาทัวร์ท้ายทุ่งครับวันนี้พามาชม การเก็บเกี่ยวข้าวครับวันนี้ กับข้าวพันธุ์กข สี่หนึ่งครับ แปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายครับเพิ่งจะมี โอกาสได้ถ่ายทำครับ ก่อนหน้านี้งาน รองข้าวยุ่งๆครับเลย ไม่ค่อยได้ถ่ายครับวันนี้ พอว่างครับเดี๋ยววันนี้จะมาถ่าย ให้ชมครับกับ แปลงนาแปลงสุดท้ายครับวันนี้ กขสี่หนึ่ง แปลงนานี้ยี่สิบห้าไร่ครับเดี๋ยววันนี้จะพามาชมครับว่าจะได้ข้าวสัก กี่เกวียนกี่ตัน กับแปลงยี่สิบห้าไร่ครับ
Okay.
อายุข้าวตอนนี้ก็ นี่ครับข้าว อายุข้าวตอนนี้ก็ ร้อย ร้อย สี่วันครับ กำลังเกี่ยวครับนี่ครับ ข้าว ข้าวกำลัง สุกดีครับ นี่ครับกขสี่หนึ่ง ยี่สิบห้าไร่ครับ นี่ครับรถเกี่ยวรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวหนึ่งคันครับนายี่สิบห้าไร่ เสร็จแน่นอนครับแต่ก็ช้าหน่อยครับ นี่ครับ เกี่ยวเกี่ยว มีหนูป่ะอาจารย์ก๊อฟ นี่ครับนี่ครับอาจารย์ก๊อฟมาตีหนู เฮ้ อาจารย์ก๊อฟ
ยังไม่เจอสักตัวเลยครับ
อาจารย์ก๊อฟได้หนูยัง
ยังครับ
ทำไมยังไม่ได้
ก็
ไม่เจอเดี๋ยววันนี้เอาหนูไปทำอะไรครับวันนี้
ก็ไม่รู้อีกครับเนี่ย
<laughs> นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับกขสี่หนึ่งครับ รวงกำลังห้อยๆสวยๆครับ เกี่ยวมาแล้ว เฮ้ เดี๋ยวครับเฮ้ รถเกี่ยวหนึ่งคันครับ กขสี่หนึ่ง ข้าวไหลดีมากครับโอ้โหสุดยอด เพิ่งยุบไปหน่อยเดียวครับฝนนี้ดูท่าทางว่า ดีแน่ๆครับ นี่ครับเออ เริ่มที่จะ เต็มอีกแล้วครับนี่ครับ ข้าวไหลดีมากครับ นี่ครับอุ้มนี้อุ้มที่สี่ครับ นี่ครับอุ้มที่สี่ครับ ได้สี่อุ้มนะครับนี่ครับโอ้โหแล้วก็ฝน เหมือนฝนกำลังจะมาเลยครับ จะรอดฝนไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันครับจะได้ คันแรกจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ราคาเป็นยังไง เดี๋ยวไป คันแรกเดี๋ยวไปขายกันครับ นี่ครับ โอ้ยข้าวสวยอ่ะ
สำหรับคันแรกครับได้สี่อุ้มครับ
คันแรกครับ
เดี๋ยวเราจะไปขายกันก่อนครับเพราะว่าฝนทำท่าจะมาครับเดี๋ยวไม่ทันฝนครับ เดี๋ยวไปลุ้นราคากันครับ ครับ
วานแดดดีฝ่า
ตอนนี้กำลังออกเดินทางเตรียมที่จะไปขายที่โรงสีครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับว่าจะได้ น้ำหนักเท่าไรราคาเป็นยังไงครับแล้วก็จะทันฝนไหม เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ ครับก็ถึง ท่าข้าวเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้กำลังให้เจ๊กตีราคาดูครับว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอ้ามันมันเว้นแดดไง มันเว้นแดดไม่แดดมันไม่ดี แดดดีดีสิพอดี
เจ็ดร้อยไง หกพันเจ็ด ครับข้าวคันนี้ก็ได้ราคา หกพันเจ็ดร้อย บาทครับ เดี๋ยว ขึ้นเกลียวชั่งต่อครับนี่ครับอันนี้กำลังขึ้นเกลียว ทำการชั่งน้ำหนักครับนี่ครับ
ป่านนี้ไม่ถึง
ชั่งเสร็จก็ต่อด้วยเอามาเทครับ
สด
เอามาเทที่กองครับ เที่ยวแรก
รู้เทว่าจักรยานโคน
หกพันเจ็ด ราคาหน้าฝน
เส้นเลยเทกองเส้นเลย
ยังไม่ถึงเส้น
ข้าวเหลืองโต๊ะ
เรียบนี่ลากไป
ต่อไปหมดแล้ว เที่ยวแรกเที่ยวแรกตั้งท้องใหม่ เที่ยวแรกนี่ครับ
ดูราคาคันแรกกันครับ
แปดเกวียน สี่สิบสองถังห้ากิโล หกพันเจ็ด
ไม้เปียก
ไม่ทันเสร็จครับฝนตกแล้ว ตกแล้วเรียบร้อย นะอาจารย์ก็บอกไม่ตกไง
ก็ลมพัดมากลับมาแล้วก็บอกตะดอนเข้าบ้านกันเถอะมันก็มาตกตามสูตรงั้นโดนก็ชุ่มไปแล้ว เออบอกได้เลยโดนชุ่ม
จบข่าวครับวันนี้ฝนตกเรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ก็เกี่ยวต่อไม่ได้ครับเพราะว่า ฝนตกครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ
วัดลองวัดดู
ครับวันนี้เกี่ยวข้าวต่อเป็นวันที่สองครับเมื่อวาน ฝนตก เลยเกี่ยวไม่ได้ครับเมื่อวานวันนี้ เกี่ยวต่อครับวันนี้อากาศดีครับ นี่ครับนี่ นี่ผม วันนี้ผมขับรถของข้าวเองครับอาจารย์พร ติดอีกนาหนึ่ง เมื่อวานอาจารย์พรขับครับ นี่ นี่นี่ครับข้าวในนี้ เป็นข้าวค้างจากเมื่อวานครับ วันนี้แดดดีครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า จะได้เท่าไหร่ แล้วจะรอดฝนไหมครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับเกี่ยวต่อจากเมื่อวานครับวันนี้อากาศดีครับดีครับ เราเกี่ยวหนึ่งคัน กับนายี่สิบห้าไร่ คันข้าวกข สี่หนึ่งครับเกี่ยวกันต่อครับ วันนี้เสร็จแน่นอนครับ ครับดูข้าว รุ่นนี้ ไหลดีมากครับกข สี่หนึ่งครับ รุ่นนี้ดูแล้วน่าจะได้ไร่ละเกวียนกว่าครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันอีกทีครับว่า ยี่สิบห้า ไร่จะได้สักกี่เกวียนครับ กับพันธุ์ข้าวกข สี่หนึ่งครับ คันที่สองครับคันที่สองเตรียมตัวออกไปขายครับเดี๋ยวเจอกัน ที่โรงสีครับ คันที่สองครับ เป็นเที่ยวแรกของวันนี้ครับนี่ครับ สตาร์ทด้วยราคา หกพันเจ็ดร้อย เท่าเมื่อวานครับ เพราะว่าช่วงเช้ายัง ค่อนข้างมีความชื้นอยู่ครับ แล้วก็ น้ำหนักนี่ครับ เจ็ดเกวียนเจ็ดสิบสามถังครับ นี่ครับสำหรับ เที่ยวที่สอง แต่เป็นเที่ยวแรกของวันนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวไป เกี่ยวกันต่อครับ เดี๋ยวไว้ลุ้นราคาใหม่ครับว่าช่วงบ่าย ราคาจะขึ้นไหม เพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ยังค่อนข้าง ที่จะ มีความชื้นอยู่ครับ ราคาก็ยังไม่ขึ้นครับเท่าเมื่อวานครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันใหม่ครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลัง มาลองข้าวคันที่สามครับ คันที่สามบนรถมีข้าวหนึ่งอุ้มครับ อุ้มที่สองกำลังจะเต็มครับ สำหรับการเกี่ยวข้าว ในวันนี้ก็ ใกล้จะเสร็จนะครับ ตอนนี้เอลเกี่ยวกำลังเก็บไส้งานอีกนิดหน่อย ก็จะเสร็จครับกับแปลงนาแปลงนี้ ยี่สิบห้า ไร่ กับพันธุ์ข้าวกข สี่หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามารุ้นคันสุดท้ายกันครับว่า จะได้ราคาเท่าไหร่ น้ำหนัก เท่าไหร่ แล้วก็ รวมแล้วจะได้กี่เกวียน เดี๋ยวติดตามรับชมด้วยกันครับ
โอ้เที่ยวสุดท้ายอัดอัด อัดอัดครับ ไอ้เที่ยวสุดท้าย หมดเปล่า อ๋อหมดโอ้โห เที่ยวสุดท้ายครับอัดอัดครับ โอ้โห
ครับคันสุดท้ายก็มาเทที่โรงสีเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปภาพรวมกันครับ มาดูที่คันแรกครับแปดเกวียนสี่สิบสองถังห้ากิโลราคา หกพันเจ็ดร้อย คันที่สองครับ เจ็ดเกวียนเจ็ดสิบสามถัง ราคา หกพันเจ็ดร้อย เท่ากับคันแรกครับ มาดูคันสุดท้ายครับ สิบเอ็ดเกวียน ห้าสิบเจ็ดถังห้ากิโล ราคาคันนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทครับ คันนี้จะได้ราคาขึ้น ขึ้นมาหน่อยแล้วก็น้ำหนักดีครับ ครับมาสรุปภาพรวมวันนี้ครับ กับแปลงนากข สี่หนึ่ง ยี่สิบห้า ไร่ วันนี้ได้ข้าวทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกวียน เจ็ดสิบสาม ถังครับ กับพันธุ์ข้าวกข สี่หนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องพาทัวร์ท้ายทุ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ